นักศึกษาทุกท่านนะครับ สำหรับในกลุ่มของผมคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายนะครับ แล้วก็มีหัวข้อที่จะมานำมาเรียนให้ทุกท่านได้รับฟังก็คือสามหัวข้อนะครับ ก็คือหัวข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องการวิเคราะห์ ระบบการศึกษาไทยจากอดีตถึงปัจจุบัน ซึ่งแต่ละกลุ่มนั้นได้วิเคราะห์มามากพอสมควรแล้วนะครับว่าการจัดการศึกษาอดีตจนถึงปัจจุบันนั้นก็เป็นที่ทราบนะครับว่าในอดีตนั้นส่วนกลางจะเป็นผู้ดำเนินการจัดการศึกษา โดย ผู้ที่มีโอกาส ในการเข้าศึกษาต่อนั้นก็คือ ลูกหลานของ บุคลากรที่ทำงาน ในวงราชการ นี่คือส่วนมากในอดีตแต่ปัจจุบันนี้ ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือเนื่องจากว่าสภาวะของโลกปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนแปลง ด้านโลกาภิวัตน์ก็เลยจึงมีการ เปลี่ยนแปลงในด้านเรื่องของการจัดการศึกษาใหม่ก็คือ นำเอาการจัดการศึกษาของต่างประเทศเข้ามาประเทศไทย และเปิดโอกาสให้ทุกคนมีโอกาสได้เรียนตามพรบนะครับ ในเรื่องที่หนึ่งนะครับ ทีนี้ในเรื่องที่สองก็คือปัจจัยที่ส่งผลต่อภาคการศึกษา ใหม่ของไทย ครับ ในหัวข้อก็บอกแล้วนะครับว่าระบุปัจจัยที่ส่งผลต่อภาคการศึกษาใหม่ของไทย และที่ผ่านมาสองอย่างนี้ก็คือว่าในถึงปัจจุบันนี้น่าจะไม่พูดถึงแล้วนะครับเรามาพูดถึงว่าในอนาคตว่าเป็นอย่างไรในอนาคตเนี่ยผมมองในแง่ ของการจัดการศึกษาใหม่ของไทยเราเนี่ยมีอยู่สามประการนะครับคือประการที่หนึ่ง การจัดการศึกษานะครับ ของประเทศไทยใหม่เนี่ยอันดับแรกสุดเลยนะครับเราจะต้องดูที่นโยบายก่อน นโยบายการศึกษานะครับซึ่งนโยบายการศึกษาของระดับประเทศนี้เป็นนโยบายที่สำคัญที่สุดที่จะนำพาประเทศ ไปสู่การศึกษาใน ยุคโลกาภิวัตน์นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรามาดูแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย การเปลี่ยนแปลงของรัฐมนตรีหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของผู้รับผิดชอบด้านการศึกษานี่มีการเปลี่ยนแปลงทุกๆปีทุกๆครั้งมีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงบุคคลนะครับเพราะฉะนั้น นโยบายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำพาซึ่งการจัดการศึกษาของไทยที่ยั่งยืนนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะส่งผลต่อการศึกษาใหม่ของไทยในอนาคตนะครับประการที่สองระดับปฏิบัตินะครับ อันที่จริงแล้วในอาชีพครูนี่เป็นอาชีพที่สำคัญที่สุดในการสร้างคน ในบางประเทศเนี่ย เขาจะ ยกย่อง อาชีพครูเป็นหลัก แต่ในบ้านเราเนี่ย อาชีพครูเนี่ยเป็นอาชีพรองที่ทุกคนมุ่งเป้าไปสู่ที่ อาชีพอื่นเป็นหลักก็คืออาชีพแพทย์อาชีพ วิศวะแต่อาชีพครูเนี่ยเป็นอาชีพที่ เป็นอาชีพรอง ทั้งที่ว่าเป็นอาชีพที่ มีความสำคัญในการสร้างทรัพยากรมนุษย์นะครับในการสร้างประเทศ เพราะฉะนั้น ระดับปฏิบัติเป็นสิ่งสำคัญนะครับนี่คือประการที่สองนะครับประการที่สาม ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ระบบการศึกษานะครับ ระบบการศึกษาที่เริ่มต้นเนี่ย บ้านเรามีเริ่มต้นจากวัฒนธรรม วัฒนธรรมบ้านเรานี้ก็คือ ต้องฟังครูบาอาจารย์ นะครับความเคารพครูบาอาจารย์เป็นอย่างดีนะครับในสมัยอดีตแต่ในอนาคตนะครับจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นระบบการศึกษาไทยจะต้องดำเนินการให้ชัดเจนนะครับในทศวรรษหน้า นะครับเพราะว่าการจัดการศึกษาเนี่ยที่การศึกษาใหม่ของไทยในอนาคตปี 2566 นี้จะต้อง ไปในแง่ของโลกาภิวัตน์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสรุปแล้วเนี่ยในเรื่องนี้ก็คือต้องจัดการเรียนการสอน เข้าสู่สากล นะครับ ทีนี้ข้อที่3นะครับกระแสโลกาภิวัตน์ข้อ3ระบุผลทางการของโลกที่จะกระทบต่อภาคการ ต่อภาคอนาคตการศึกษาของไทยที่หลีกเลี่ยงไม่พ้นแน่นอนครับในอนาคตที่เรา หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับว่าอนาคตการศึกษาของไทยเนี่ยสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้คือกระแสโลกาภิวัตน์และสภาพไร้พรมแดนของระหว่างประเทศ สิ่งเหล่านี้เราหลีกไม่ได้เลยนะครับเนื่องจากว่าในอนาคตเมื่อกระแสโลกาภิวัตน์และก็สภาพไร้พรมแดนระหว่างประเทศเนี่ย เราสามารถจะไป ประเทศต่างๆเนี่ยในระยะเวลาสั้นๆในระยะเวลาอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นจะไปที่บาหลีเนี่ยไปแค่ชั่วโมงเดียวก็ถึง10 นาทีก็ถึงเพราะเราไปที่ท่าอากาศยานสนามเครื่องบินนะครับที่บาหลีนะทีนี้เกาหลีก็เหมือนกันนะครับ เราจะไปเกาหลีสมัยก่อนนั่งเรือหรือว่าจะไปยังไงเนี่ยถ้านั่งเรือเป็นเดือนนะครับ ต้องนั่งเรือแล้ว15 วันหรือว่าเดือนนึง แต่ในปัจจุบันนี้แค่
3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง
นะ
4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นไร้พรมแดนนะครับในเรื่องของ การจัดการศึกษาก็เหมือนกัน วันนี้เราอยู่ที่ เดือนตุลาเราอาจจะไปดูงานที่เกาหลีก็ได้ เพราะไประยะทางแค่4 ชั่วโมง ยังดีกว่าที่เรานั่งรถบัสไปถึงยะลาว่ายังไม่ถึงอีกนะครับเพราะฉะนั้นนั่งเครื่องบินถึงที่นี่ไปถึงที่บาอาที่เกาหลีนะครับไม่ใช่บาหลีนะครับที่เกาหลี4 ชั่วโมงเลยเพราะฉะนั้นการไร้พรมแดนเนี่ย ในเรื่องการเดินทางก็ดีในเรื่องของการศึกษาก็ดีเนี่ย จุดนี้นะครับจะเป็น ผลกระทบที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าเราไม่เตรียมพร้อม คนของเราเพราะฉะนั้น ในเรื่องของกระแสโลกาภิวัตน์ก็ค่อนข้างไร้พรมแดนระหว่างประเทศเนี่ยมันจะมีอยู่หลายๆข้อนะครับก็คือประการที่หนึ่ง ซึ่งเราไม่สามารถที่จะ หลีกเลี่ยงได้เลยนะครับคือในโลกของธุรกิจ ระหว่างประเทศไร้พรมแดนนะครับ การส่งออกระหว่าง ประเทศเนี่ยจะง่ายขึ้นเพราะว่ามีสายการบินส่งออกได้ ประการที่สองโลกของสื่อมวลชน ในอดีตนั้นเราจะรู้แต่เพียงหมู่บ้านของเราเนี่ยใช่ไหมรู้แต่ในหมู่บ้าน ไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีวิทยุมือถือไม่สามารถที่จะวางระเบิดได้วิทยุอะไรก็ได้ สิ่งนี้ไม่มีนะครับในสมัยก่อน ถ้าจะมีก็คือใช้ดาบฟันอย่างเดียวนะครับนี่คือโลกสื่อมวลชนเพราะงั้นสื่อมวลชนเนี่ยจะ ไร้พรมแดนไปเลย เราอยู่ที่นี่บางทีถ้ากลับเนี่ยไปอเมริกามาก็เลยสามารถติดต่อกับเพื่อนที่นี่ว่าผมอยู่อเมริกานะก็นี่คือโลกของสื่อมวลชนประการที่สามก็คือโลกของการศึกษา การศึกษาเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับว่าเราไม่ต้องไร้พรมแดนจริงๆเราจะมาเรียนรู้ภาษาไทยอย่างเดียวไม่ได้อ่านออกเขียนได้ภาษาไทยอย่างเดียวไม่ได้นะตอนนี้ฟังต้องเรียนถึงฝรั่งเศส ภาษาจีน ภาษาอาหรับภาษามาลายูอังกฤษเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ภาษาที่แน่ๆที่สุดก็คือภาษาเราเรียนไม่ได้ก็คือภาษาใบ้ ถ้าเรารู้ภาษาใบ้ไปไหนก็ได้ทั่วประเทศเราสามารถไปได้หมดเลยนะครับไม่ต้องพูดชี้อย่างเดียวนะครับ ทีนี้ประการที่สี่ก็คือโครงสร้างของสังคม เพราะงั้นเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันณวันนี้เนี่ยโครงสร้างของสังคมแต่ละประเทศเนี่ยเราจะต้องรู้ด้วยนะครับว่ามันมีผลกระทบแน่ๆเราก็ฟังข่าวอยู่ตลอดเวลาว่าตรงนั้นมีการประท้วงนั่นตรงนี้มีการประท้วงโดยเฉพาะอย่างยิ่งดูอังกฤษนะครับประเทศที่เจริญและทางวัฒนธรรมและก็ทางประชาธิปไตย ดูข่าวไหมครับเมื่อคืน นี่แหละคือโครงสร้างของสังคมได้เกิดการเปลี่ยนแปลง ตามกระแสโลกาภิวัตน์เพราะอะไรนะเพราะ การสื่อสารมวลชนในเรื่องของ Facebook มั่งอะไรบ้างอะไรเหล่านี้เพราะงั้นบางสิ่งบางอย่างในอดีตดีกว่าสมัยปัจจุบันนะครับประการที่5ประการสุดท้ายนะครับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย จะมีผลต่อการศึกษาของไทยไม่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เพราะในบางครั้ง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องเอา เอกสารต่างๆของต่างประเทศมาดู มาศึกษา เราจะดูเฉพาะบ้านเราไม่ได้ยกตัวอย่างเช่น เรื่องพระนเรศวรเนี่ยบางสิ่งบางอย่างถ้าเราไปดูที่ประเทศ พม่าก็ทำอีกแบบหนึ่งถ้าเรามาดูของเราเราก็ทำอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าจะดูจริงๆก็คือต้องไปดูที่ อาจารย์รู้ใจนะครับจริงๆแล้วต้องไปดูห้องสมุด ฮาร์วาร์ดนะครับ อันนั้นของแท้นะครับ เอกสารต่างๆมันจะมีหมดเลยแล้วก็ไม่ โกหกด้วยสมัยก่อนเนี่ยอะไรก็ตามที่จะรู้จริงๆลึกๆจริงๆต้องไปดูห้องสมุดต่างประเทศในประเทศเนี่ยบางทีจะไม่เห็นเลยนะครับ อะไรนะ อาจารย์ปูไม่พอต้องไปดูเองเพราะว่าพวกเราจะไปบาหลีนะครับ จะไปบาหลีนะครับแล้วก็จะไปที่เกาหลีด้วย สองแห่งนะครับก็ผมก็นำเรียนให้ทุกท่านได้รับฟังแค่นี้นะครับขอบคุณครับ